เขานอกใจไปมีใหม่แล้วนะแต่ยังโทรมาสามเวลาบอกรักบอกคิดถึงควรจะทำยังไงดีคือจริงๆแล้วเนี่ยอย่าถามครูคมว่าควรจะทำยังไงคุณต้องคิดอันดับแรกก่อนว่าคุณจะเอายังไงต่อกับชีวิต วันนี้เรารู้แล้ว ว่าเขาไม่ได้รักเราคนเดียวเขาไม่ได้รักเราจริง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับมันเผื่อรักเผื่อเลือกวันนี้ถ้าเปรียบเสมือนคือคุณเหมือนกับสัตว์เลี้ยงในความสัมพันธ์ของเขามีสาม สามคำถามหลักๆที่คุณต้องถามตัวเองหนึ่งศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ของคุณอยู่ตรงไหนสองครับนะเกียรติยศของคุณอยู่ตรงไหน สามครับคุณค่าในชีวิตของคุณอยู่ตรงไหน คุณต้องถามสามคำถามนี้กับตัวเองก่อนแล้วคุณจะชัดเจนเออนะสุดท้ายแล้วเนี่ยฉันควรที่จะอยู่ในเหมือนกับเป็นสัตว์เลี้ยงความสัมพันธ์แบบนี้ตลอดไปเหรอคนบางคนที่ยัง ติดต่อคุณไว้ในความสัมพันธ์เนี่ยส่วนหนึ่งเป็นเพราะผลประโยชน์หนึ่งชัดเจนกับตัวเองก่อนสองเมื่อชัดเจนกับตัวเองแล้วไม่ว่าคุณเลือกทางใดก็ตามแต่คุณต้องพัฒนาชีวิตของตัวเองใหม่ครับอย่าลืมนะครับ แฟนไปมีมือที่สามส่วนหนึ่งมันไปเพราะเรื่องบนเตียงเพราะงั้นเนี่ย ไม่ว่าคุณจะตัดสินใจเดินหน้าต่อนะครับหรือว่าจะเลิกอะไรก็ก็แล้วแต่แต่คุณต้องพัฒนาตัวเองครับสามครับห้ามเอาชีวิตของตัวคุณเองไปเปรียบเทียบกับคนเป็นมือที่สามจิตวิทยามนุษย์มันเป็นอย่างนี้เวลาที่คุณเอาชีวิตของตัวเองไปเปรียบเทียบกับใครก็ตามแต่ คุณจะยกให้คนอื่นเนี่ยสูงขึ้นแล้วคุณจะกดให้ตัวเองเนี่ยต่ำลงพอคุณกดให้ตัวเองต่ำลงคุณจะรู้สึกว่าเฮ้ยนะทำไมมือที่สามของมันเนี่ยนะมันดูดีจังเลยมันดูเท่จังเลยมันดูหรูหรากินหรูอยู่ดีมันดูมีเงินเดือนมากกว่าเรามันดูสวยกว่าเรามันดูหล่อกว่าเรามันดูดีหมดทุกอย่างเลยมันเด็กมันเด็กกว่าเรามันแก่กว่าเราคือในสมองของคุณคุณจะรู้สึกว่ามือที่สามดีกว่าหมดเลยเวลาที่คุณเอาชีวิตไปเปรียบเทียบกับเขาคราวนี้ชีวิตของคุณจะเริ่ม move on เป็นวงกลมไหมพอคุณยิ่งเจ็บคุณจะยิ่งจำพอคุณยิ่งจำคุณจะยิ่งหาวิธีการลืมพอยิ่งหาวิธีการลืมมากเท่าไหร่มันก็จะยิ่งเจ็บมันก็จะหมุนเป็นวงกลมแบบนี้ครับแล้วคุณก็จะติดอยู่ในห่วงวังวนความรู้สึกผูกพันเหล่านั้นที่คุณจะออกมาไม่ได้ครับมีสองข้อนะที่แนะนำคือหนึ่งสั่งจิตแฟนเก่าดึงกลับมาก่อนและส่วนเรื่องของการที่เอ๊ะคุณจะไปต่อหรือไม่ต่อนี่อีกเรื่องหนึ่งกับสองปลดล็อกอกหักอันนี้เป็นการันตีของนักเรียนเลยนะครับว่าหลังจากเรียนจบคอร์สมากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของความรู้สึกเจ็บปวดจะหายไปเพราะจริงๆแล้วคุณติดล็อกทางความคิดมากกว่า สิบเจ็ด ความคิดครับ หนึ่งในนั้นคืออะไรครับคุณแอบโทษว่าแฟนของคุณเป็นคนผิดและหนึ่งในนั้นก็เลยครับคุณแอบรู้สึกว่าแหมตอนนั้นฉันไม่น่าทำอย่างนั้นเลยไม่อย่างนั้นเอ่อเหตุการณ์คงไม่เป็นแบบนี้คุณก็แอบโทษแอบโทษตัวเองอีก แล้วมันมี สิบเจ็ด ความรู้สึกที่มันติดล็อกแล้วคุณออกมาไม่ได้หรอกครับ
วิธีการทำให้คนเนี่ยไม่สามารถทะลุจากคุณไปได้ไม่สามารถไปดึงคนอื่นเข้ามาในความสัมพันธ์ได้แล้วเลือกคุณคนเดียวเรื่องนี้เนี่ยอยู่ในคอร์สสั่งจิตครับให้เขาเลือกเราคนเดียวครับวิธีการขังคนเอาไว้ในหัวของเขาเองครับและในนั้นให้มีแต่คุณครับราคาเต็มครับ เจ็ พันห้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ คุณสามารถจัดการให้เขาอยู่ในกรงและไม่ต้องออกจากกรงที่ฉันขัง คุณทำให้เขามองมาที่คุณคนเดียว โฟกัสที่คุณคนเดียวครับ โปรพิเศษของวันนี้ เก้าร้อยเก้าสิบ บาท ปัจจุบันนี้ยังเหลือสิทธิพิเศษอีกเพียง เจ็ด ท่านสุดท้ายเท่านั้น คุณต้อง capture แล้วส่งไปที่ ไลน์ แอดที่ครูคมปักหมุดด้านล่างนะครับ